สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เป็นอีกวันหนึ่งที่เป็นวันพระเรามีโอกาสได้เข้าวัดทำบุญนะคะ เตรียมความพร้อมสำหรับไปวัดวันนี้นะคะ ก็จะมีดอกไม้ธูปเทียน ขนมหวาน ขนมหวานนี่ก็จะเป็นขนมที่เป็นมงคลนะคะ ขนมขึ้น ขนมที่เป็นชั้นนะคะ เราจะได้เป็นสื่อถึงความเจริญรุ่งเรือง ยิ่งยิ่งขึ้นไป ดอกไม้ ดอกดาวเรืองก็จะเป็นดอกที่เจริญรุ่งเรือง เป็นสิ่งที่เป็นมงคลให้กับชีวิตเราเอง นอกจากนั้นเราจุดธูปเทียน สักการะบูชาพระพุทธรูปและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในบ้าน เสร็จธุระตอนเช้าแล้วเราก็เตรียมอาหาร เตรียมปิ่นโตนะคะ ไปวัดกัน เราแกงพริกกระดูกหมูกันนะคะ วันนี้ไปวัด ใส่มะเขือพวงนะคะ บุพอเด็กๆนิดนึง แล้วก็ข่าหั่นฝอยนะคะ ใส่ลงไปมะเขือพวง เสร็จแล้วปรุงรสตามชอบ ใส่เกลือ ผงนัวหน่อยนึง ใช้น้ำตาล
แป๊บนึงก็ปิดไฟได้เลยค่ะ สุกแล้วนะคะ กระดูกหมู แกงพริก ใส่มะเขือพวงแล้วก็ข่านะคะ อร่อยแซ่บนัว
ตามด้วยปลาทูคลุกเกลือทอด หน้าตาน่าทานมากเลย หลังจากทุกอย่างพร้อมแล้วเราก็ตักข้าวใส่ปิ่นโตไปวัด ตักพอประมาณนะคะ ตักแก้วตักกับข้าวทุกอย่างพอประมาณหนึ่ง เว้นปลอเว้นให้คนที่บ้านกินด้วยนิดนึง แกงพริกลูกปลาตัวเล็กๆ เป็นแกงปักใต้ ใส่เครื่องแกงเผ็ดนะคะ เครื่องแกงพริกทางใต้อร่อยมาก ปลาทอดสวยงามมาก
กับข้าวไปทำบุญนะคะ วันนี้มีข้าวสวย แกงพริกกระดูกหมู ปลาทอด แกงพริกปลาตัวเล็กๆนะคะ ของโปรดพ่อแม่นะ
อาหารทุกอย่างกับข้าวทุกอย่างนะคะ ที่ทำไปเป็นล้วนแต่เป็นของโปรดของพ่อแม่พี่น้องหรือบรรพบุรุษของเราที่สูญเสียชีวิตไปแล้ว ท่านจากไปแล้วนะคะ เราก็ เต็มใจที่จะทำบุญให้ท่าน ท่านอาจจะได้รับหรือไม่ได้รับ แต่ก็คนทำก็จะมีความสุข แต่ถ้าเกิดว่าพ่อแม่ยังอยู่ ก็อยากให้ทุกคนดูแลท่านอย่างดีนะคะ จะได้ไม่ต้องเสียใจว่าเออเราดูแลท่านไม่ดี แล้วก็ถึงวันพระทีหนึ่งเราก็หรือว่าทำบุญทิ้งเราก็สวดส่งท่านไปให้นะคะ อย่าลืมให้ตอนที่ อ่าท่านยังมีชีวิตอยู่นะคะ ขอ เราจะมานั่งเสียใจทีหลัง แล้วก็ทำบุญสวดส่งไปให้ ไม่แน่ใจว่าท่านจะได้รับหรือเปล่า วันนี้เราก็มีความสุขอีกวันหนึ่งที่ได้เข้าวัดทำบุญ หลังจากที่ไม่อยู่เมืองไทยมานาน ยังไงก็มีความสุข ขอให้ทุกคนได้รับพรนะคะ สาธุค่ะ
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ